นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวนใจพี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแซม เพชรไสว แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อาล้ำค่า คราเมื่อแสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่ อยากพลาขวัญ ภิรมย์ จำใจขม ใจไปจาก นวล นวล เจ้าพี่เอ๋ย นวล เจ้าพี่เอ๋ย